สวดมนต์ก่อนหรือนั่งสมาธิก่อนนะคะ อันนี้เป็นคำถามที่พี่มิ้นได้รับมาบ่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ส่วนตัวเนาะพี่มิ้นแนะนำให้สวดมนต์ก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาที่เหมือนกับอยู่ดีๆเราแบบเออแบบไปฟุ้งซ่านเรื่องอื่นมานะคะ แล้วมานั่งอย่างเงี้ยโอ้โหมาเต็มที่เลยนะคะ ทุกความคิดทุกความจำ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่ค้างอยู่ในหัว ดังนั้นนะสวดมนต์นำร่องไปก่อนเลยนะคะ สวดมนต์เนี่ยจิตมันก็จะได้สวดมนต์เนี่ยเป็นสมถะนะคะ แต่ว่านะถ้าเกิดเราแบบเป็นแบบผู้ที่ปฏิบัติธรรมไปเยอะๆแล้วเนี่ย บางทีบางครั้งการสวดมนต์ก็เป็นวิปัสสนาเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานได้เลยเหมือนกัน อันนี้พี่มิ้นเคยฟังเทศน์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ มันเหมือนกับสวดไปด้วยมีคำแปลไปด้วยแล้วพิจารณาแบบเอ่อพิจารณาสมมติว่าพูดถึงการเกิดดับหรือพูดถึงเอ่อเอ่ออะไรนะคะธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะเอ่อมีความจิตโกรธก็รู้ว่าจิตโกรธจิตอ่าไม่โกรธก็รู้ว่าจิตไม่โกรธอย่างเงี้ยแล้วมันพิจารณาไปด้วยอะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยก็อาจจะเป็นแบบเนาะเป็นขั้นปัญญานะแต่เอาเอาง่ายๆเอาเอาเราเนี่ยแหละนะคะเอาเราที่ฟุ้งซ่านเนี่ยแหละอย่าเพิ่งไปไกลอะไรมากมายนะคะก็สวดมนต์ไปอ่ะใครจะสวดสัมปจิตฉามิอะไรก็ได้นะคะอ่ะสวดไปนะคะอิติปิโสภควาก็ได้อ่ะนะคะนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควาอย่างเงี้ยอ่ะสวดให้ใจแบบเออร่มเย็นเป็นสุขเอ่อมีความคิดอ่ะเจ้านายสั่งงานมาอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะกลับมาใหม่นะโมพุทธายะ นะอ่ะอย่างเงี้ยนะอ่ะเนี่ยเราก็สวดไปสวดของเราไปสวดกี่บทนะคะอันนี้นะคะไปสังเกตเอาแต่ละคนเลยบางคนเนี่ยเป็นคนที่จิตฟุ้งซ่านมากอันนี้อาจจะแต่แต่จิตฟุ้งซ่านก็มีสองแบบนะคะคือจิตฟุ้งซ่านที่จะต้องสวดบทเดียวย้ำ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 แต่คนที่จิตฟุ้งซ่านและขี้เบื่อบางทีสวดบทเดียวละเหมือนกับจิตเริ่มท่องได้แล้วไงอ่ะจิตก็เริ่มไปนู่นไปนี่ดังนั้นจะต้องหางานให้ทำเยอะๆนะต้องต้องสวดหลายๆบท <laughs> ต้องสวดหลายๆบทชินบัญชรด้วยไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นด้วยนะคะอย่างเงี้ยนะคะจิตมันจะได้เออมีงานหลากหลายทำนะคะอันนี้แปลว่าเป็นคนคิดเยอะเนาะอ่ะดังนั้นนี่นะคะแล้วก็จากนั้นก็พอแบบเขาร่มเย็นเขาแบบเย็นใจละนะคะอ่ะก็ค่อยค่อยค่อยพาเขาอาจจะสมถะต่อจะพุทโธต่อจะวิปัสสนากรรมฐานต่ออะไรเงี้ยก็ได้เลยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเนี่ยคือการเพิ่มพลังให้จิตนะคะ เพิ่มพลังให้จิตมันก็คือเพิ่มพลังให้ดวงชะตานั่นแหละนะคะอันเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่ เสริมดวงได้ไม่เสียตังค์อะนะคะคือการปฏิบัติธรรมแต่ถ้าเกิดใครติดตามคลิปพี่มินนะคะแล้วก็รู้สึกศรัทธารู้สึกรักในพลังงานของเสด็จพ่อองค์เพชรนี่นะคะก็บูชาได้เลยนะคะอันนี้สำหรับคนชอบนะสำหรับคนชอบจริงๆพลังงานอธิษฐานจิตของท่านเนี่ยก็คือพลังงานที่ท่านน่ะนะคะกำหนด จิตนะคะแล้วก็คือแบบท่านมีอธิษฐานจิตที่มีกำลังอ่ะเพราะท่านเป็นเทวดาอาวุโสอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเทวดาที่มีสำเร็จธรรมแล้วด้วยอย่างเงี้ยนะคะการอธิษฐานจิตของท่านอ่ะจึงทรงพลังมากนะคะและท่านอธิษฐานจิตไว้เสด็จพ่อองค์อิน เสด็จพ่อองค์อินอธิษฐานจิตไว้นะคะให้ลูกๆที่ได้บูชาเนี่ยที่มีพลังสื่อเชื่อมพลังเนี่ยขององค์พ่อเนี่ยนะคะเอออย่างสีม่วงเนี่ยก็ดูดซับเนาะสีม่วงเนี่ยจะแบบให้บูชาเยอะมากๆเลยสีม่วงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีน้ำเงินแบบเนี้ยนะคะเนี่ยใครอยากได้พลังของท่านท่านไว้ก็บูชากันได้เลยนะคะทักมาทางข้อความได้เลยนะคะเพื่อไปเพิ่มพลังเออจริงๆถ้าเพิ่มพลังเนี่ยนะคะบางคนก็รู้สึกบางคนก็ไม่รู้สึกนะแต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกมันจะรู้สึกตั้งแต่เห็นในรูปแล้วแหละเออนะคะอย่างเงี้ยอ่ะก็บูชากันได้เลยนะคะเออหลายๆคนบูชาเนี่ยก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีกันมากแต่หลายๆคนบูชาก็ได้แค่ความสุขอันนี้ก็บอกกันไว้ทั้งสองด้านเลยนะคะแล้วก็นะคะก็บูชาสนใจก็บูชากันได้เลยนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทรัพย์ส่วนหนึ่งค่าครูส่วนหนึ่งเนี่ยจะได้เป็นของของท่านเองนะคะถือว่าเทวดามีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ที่เป็นสมบัติของท่านแล้วนะสมบัติในเมืองมนุษย์นะคะเพราะสมบัติที่เป็นบุญญาฤทธิ์ของท่านอะท่านเอามาแปลงเป็นทรัพย์มาทำบุญไม่ได้นะคะแต่ว่าอะค่าครูพลังงานของท่านเอามาไว้ในอัญมณีลูกๆนะคะบูชาอ่ะโอนค่าครูมาเนี่ยค่าครูส่วนหนึ่งเป็นของท่านท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองไม่ใช่แค่รอแต่การอนุโมทนาบุญกับมนุษย์แล้วนะอ่ะอันนี้เป็นแบบท่านทำทานเองเลยนะสมบัติของท่านอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะเพราะเทวดาเนี่ยท่านไม่ประมาทนะคะท่านยังไม่อยากมาเกิดในยุคพวกเรานะคะท่านอยากรอไปเกิดยุคพระศรีอานดังนั้นท่านก็อยากจะนะคะทำบุญทำบุญเอาไว้นะคะนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสนใจก็ทักข้อความมาบูชาได้เลยค่ะ